คุณคือบ้านน้อยใช่ไหม แล้วใครจะกล้าไปขอเอกสารจากบ้านใหญ่ เราไปขอเอกสารนะ ไม่ได้ไปลบ วิธีการเบิกสินไหมประกันชีวิตของบ้านน้อย ไม่ยากแต่จำไว้ต้องใจเย็นๆเท่านั้น อย่างแรกเลยก็คือต้องทำประกันบริษัทเดียวกันกับบริษัทที่ซื้อให้บ้านใหญ่เท่านั้น ต่อมาให้คุยกันว่าเมื่อถึงเวลาเบิกสินไหมต้องใจเย็นๆ รอนิ่งๆ สักเดือนสองเดือน กะเวลาไว้ว่าบ้านใหญ่เขาจัดการหมดเรียบร้อยแล้ว เอกสารบางส่วนที่ขอบ้านใหญ่ไม่ได้ เช่น ทะเบียนบ้านที่ต้องมีตาประทับ หนังสือรับรองการ เอกสารการแจ้ง บริษัทที่ทำประกันเขาจะมีข้อมูลอยู่ เพราะว่าบ้านใหญ่เขาเบิกเรียบร้อยแล้ว บ้านน้อยก็ค่อยไปยื่นเอกสารสินไหมอีกเล่มหนึ่งทีหลัง จบแบบนี้ไม่พลาด ย้ำนะครับว่าไม่ได้สนับสนุนให้มีบ้านน้อย แต่บางคนมีบุตรนอกสมรสเพื่อสินไหมประกันเขาจะได้เอาไปเป็นทุนการศึกษาในอนาคตวันที่เราไม่ได้อยู่ดูแลเขา ซื้อประกันให้มีความสุข Enjoy ครับ